สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง Baby Channel ค่ะ และในช่วงนี้นะคะก็คือช่วงว่า Baby ขอรีวิวนั่นเองค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเบฟขอรีวิวการทำสีผมนะคะ แบบ Inner Color แบบยุคแบบ สองพันยี่สิบ ไปเลยค่ะเพื่อนๆว่ามันจะมีวิธีการทำที่ง่ายขนาดไหนนะคะ แต่บอกก่อนนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิป ดี ไอ วาย ทำเองที่บ้านนะคะ เนื่องจากเป็นการฟอกสีผมเราขอไปทำกับช่างผู้เชี่ยวชาญดีกว่าค่ะ และเบฟจะทำสีแบบ Inner Color นะคะ ที่ไหนนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่สีอะไรผมเสียไหม เพื่อนๆสามารถติดตามชมได้ภายในคลิปนี้เลยค่ะ
แล้วก็อันดับแรกนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาแบ่งครึ่งผมก่อนว่าเราอยากให้สีอะค่ะอยู่ที่ระดับผมประมาณไหน และมาในส่วนนี้นะจ๊ะพอเราแบ่งครึ่งผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มลงน้ำยาฟอกผมกันนะคะ ทางร้านเนี่ยแอบมาบอกว่า product ของทางร้านเนี่ยเป็น product ที่ import จากแคนาดาเลยนะจ๊ะ รับรองว่าทำร้ายผมเนี่ยน้อยกว่าแน่ๆเลยนะจ๊ะ ไม่ไก่กาอาราเล่เลยนะ
หมายความว่าเอาชิดโคนแต่ไม่แนบเพราะว่าหนูจะได้ไม่แสบนะคะ
อ๋อ อ๋อเราก็จะแบบผมไม่เสียด้วยใช่ไหมพี่
ก็คือว่ามันจะไม่ใกล้หนังศีรษะนะผมก็จะไม่แสบอะลูก
อืม อื
ผมก็คือว่าเอ่ออันนี้ก็ถนอมผมอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วอะค่ะ
ม อืมเดี๋ยวเราจะมาดูกันหลังฟอกนะคะครั้งแรกว่าสีมันจะออกมาประมาณไหนชั่วโมงเหรอคะพี่
ประมาณสี่สิบนาที
ประมาณสี่สิบนาทีใช่ไหมคะแล้วก็ล้างออก
ล้างออกแล้วก็ลงสีค่ะเพราะว่าเราฟอกรอบเดียว
อืม อืมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นสีอะไร
และนี่นะคะก็เป็นสีนะคะที่ได้จากการฟอกผมนะคะ ครั้งแรกของเราก็คือหนึ่งรอบนั่นเองนะคะ สีที่ได้เนี่ยจะติดไปโทนส้มมากๆซะมากกว่าเนาะเพราะว่าผมเราอ่ะเป็นคนเอเชียยังไงผมก็จะติดโทนส้มอยู่แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่อยากได้สีที่แบบว่าสว่างขาวใสแบบเป็นบลอนด์นะเนาะอาจจะต้องฟอกแบบสองรอบสามรอบนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพผมแล้วก็ความเข้มของผมของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่ว่าสีวันนี้ที่เบบทำเนาะฟอกแค่รอบเดียวก็ติดแล้ว พอเป่าผมให้แห้งเสร็จนะจ๊ะก็ถึงขั้นตอนลงสีแล้ว และนี่นะคะก็เป็นขั้นตอนที่เรารอมากๆเลยก็คือขั้นตอนลงสีนั่นเองจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะว่า finish look นะคะ สีนี้จะออกมาสวยแซ่บแสนซนขนาดไหน ลองไปดูกันได้เลยนะคะ ตึดึงกลับมาแล้วนะคะเพื่อนๆพร้อมกับสีผมที่บอกว่า น่ารักมาก แล้วก็ขอบอกเลยนะคะว่าทำกับทางร้านนะคะ คือผมก็ไม่ได้เสียอย่างที่แบบเราคิดขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าทางร้านเนี่ยมีการแบบว่าทำทรีทเมนต์ให้กับเราด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มาเคยใช้บริการแล้วนะคะ ทางร้านทำทรีทเมนต์ให้ฟรีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ แถมยังได้ตัวนี้นะคะ นี่ ก็คือทรีทเมนต์ตัวนี้เองนะคะ ไว้บำรุงผมนะคะสองหลอดด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าใครให้พี่ๆเขาใส่ให้ทางร้านจบๆเลยนะคะ พี่เขาก็จะใส่ให้จำนวนสองหลอดด้วยกันนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบโอเคไม่ต้องอยากกลับมาทำที่บ้านนะคะ พี่เขาก็จะให้มาเป็นหลอดอย่างนี้นะคะจำนวนสองหลอดเนี่ยกลับมาที่บ้านเลยง่ายมากๆ แล้วก็ผมไม่เสียด้วยนะคะ และสีผมที่เราได้นี่เพื่อนๆดูน่ารักไหมคะนี่ เหน็บหูก็รู้สึกว่าแบบเปรี้ยวไปอีกแบบนึงนะคะ และนี่ก็เป็นสีชมพูที่เบบเลือกมานั่นเอง บอกเลยว่าน่ารักสดใสสุดๆไปเลย แล้วก็สำหรับสีนะคะที่เราทำมาเนี่ยที่เรียกว่า inner color นะคะ หรือการซ่อนสีไว้ด้านในนะคะ จะทำให้การแบบแต่งตัวเราเนี่ยได้หลายลุคมาก นี่ค่ะ นี่คือลุคแรกก็คือลุคเรียบร้อยเนาะ เหมือนไม่ได้ทำสีผมค่ะ ไม่ได้ซนนะ เรียบร้อย เออ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราอยากแบบซนๆเปรี้ยวๆขึ้นมา ทัดหูได้ไหมจ๊ะ นี่จ้าสีเออน่ารักซุกซนนะคะ แบบปัดผมไปปัดผมมา โอ๊ยผมโอ๊ย ก็จะได้ออกมาเป็นแบบสีๆอย่างนี้นี่เองนะคะ และนี่ก็คือแบบเป็นลุคที่สองซ่อนๆแซมๆผมพัดๆแล้วเห็นอะไรอย่างงี้ทัดหูแล้วเห็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลุคที่สามนะคะ ลุคแบบ นี่จ้า มัดรวบเลยให้เห็นแบบเห็นสีเนาะ ทำผมแบบนึงนะ และนี่นะคะเราเราจะทำให้เป็นแบบนางโง่น่ารักน่ารักนี่เองนี่สีผม ก็จะดูเป็นเด็กแบบติดๆขึ้นมาเนาะนี่ ก็จะเป็นลุคที่สามนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูข้างหลังกันเนาะว่าสีผมแบบแซ่บขนาดไหน นี่ ความฟาร์มผมนะคะ แล้วสำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีคำถามว่าสีผมเนี้ยรักษายากไหม คะบอกเลยค่ะว่าสีผมเนี้ยรักษาไม่ยากเลยนะ วิธีการรักษาปกติเลยแบบคนทำสีนะ ที่เป็นสีแบบแปลกๆนะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ยควรสระผมด้วยน้ำเย็นนะคะ คนที่เคยสระผมด้วยน้ำอุ่นเนี่ยบอกเลยว่าตัวน้ำอุ่นเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวที่เปิดเกล็ดผมนะคะ แล้วก็จะทำให้สีเนี่ยหลุดง่ายแล้วก็เฟดไวนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าแบบทำสีผมแล้วแบบทำไมอยู่กับเราไม่นานนะคะ ลองเปลี่ยนนะคะมาเป็นการสระผมด้วยน้ำเย็นดูนะคะ รับรองแบบ work มากๆนะคะ แล้วก็สีผมแบบนี้นะคะ ควรใช้ยาสระผมที่เกิดมาเพื่อคนที่ทำสีผมเท่านั้นนะคะ มันจะล็อกทำให้แบบสีผมมันไม่หลุดแล้วก็ fade ง่ายด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าแบบใช้สีเอ่อใช้ยาสระผมปกติได้ไหมก็ก็ได้ค่ะ แต่มันอาจจะ fade ไวกว่าปกตินั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับการทำสีผมสีผมเนาะแบบแบบสีแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีการกัดการฟอกนะคะ การกัดการฟอกเนี่ยก็คือถือว่าเป็นการทำร้ายผมนะคะ อีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย รักน้องอย่าลืมบำรุงน้องนะคะทรีทเมนต์นะคะ ครีมนวดเนี่ยบำรุงไปเลยชโลมเข้าไปเลยนะคะ ผมจะได้อยู่กับเรานานๆนะคะ ผมจะได้แข็งแรง จะได้ทำแบบสีผมได้แบบเรื่อยๆเนาะเปลี่ยนสีได้บ่อยๆ อันนี้สำคัญ แต่สำหรับเบฟแล้วนะสำหรับตัวทรีทเมนต์เนี่ยเบฟยังยกให้โลแลนอยู่นะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งโลแลนเนี่ยมีหลายสูตรมากๆ เพื่อนๆลองไปดูกันได้นะคะ เพราะว่าเบฟเคยใช้แล้วเนี่ย จากคนที่ผมเสียเนี่ย อันนี้คือที่ใช้โรแลนตามปกติเลยนะคะ ผมไม่เสียผมนุ่มขึ้นนะ อันนี้ก็คือลองไปเลือกสูตรได้นะคะ ว่าเพื่อนๆชอบสูตรไหนเพราะเบฟลองใช้มาหลายสูตรแล้วดีทุกสูตรเลยค่ะ ดูให้แบบว่าเข้ากับตัวเองเนาะ ถ้าตัวเองทำสีผมแบบเบฟเนี่ยก็แบบเลือกสูตรที่เป็นสีผมมานะคะ เป็นโรแลนกระปุกขาวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะ ว่าเบฟใช้แบบไหน อันเนี้ยดีมาก no sponsor อยากให้เพื่อนๆไปลองใช้กันนะคะ แล้วก็ราคาก็คือไม่แพงด้วยเอื้อมได้ร้อยกว่าบาท ถูกมาก ยิ่งไปซื้อแบบตามร้านที่แบบว่าขายส่งพวกแบบ ร้านทำผมมาเพื่อนยิ่งถูกอะ แนะนำเลย และสำหรับสีผมแบบนี้นะคะเบฟไปทำที่ไหนมา เบฟไปทำที่สยามนะคะ ชื่อร้านว่า The Palettes นะคะ อยู่ตึกเดียวกับ Matchbox นะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะสยามวันนะคะ แล้วก็ตัว Matchbox เนี้ยสาขาเนี้ยจะใกล้ๆกับ Chester's Grill เนาะเพื่อนๆหาง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนร้านทำผม The Palettes เนี่ยจะอยู่ชั้น สาม ของ Matchbox นะคะ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่แบบไปเดินช้อปปิ้งแล้วเรารู้สึกว่าอยากเปลี่ยนโฉมอยากทำสีผม อยากตัดผมอยากทำอะไรเกี่ยวกับผมอยากสระผมขึ้นไปชั้น สาม ได้นะคะ The Palettes พี่ๆน่ารักทุกๆคนเลยนะคะ และสำหรับค่าใช้จ่ายที่เบฟทำมานะคะในลุคนี้เนาะเป็น Inner Color นะ ก็คืออยู่ที่ สองห พันสี่ร้อย บาทนะคะ ราคาเนี้ยขึ้นอยู่กับระดับความยาวของผมด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆผมสั้นกว่าเบฟอีกนะคะ ก็จะราคาถูกลงไปอีกนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็สำหรับแบบราคานี้นะคะ เป็นราคาที่โปรโมชั่นตอนนี้ทางร้านมีอยู่นะคะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากทำสีผมที่ไม่ใช่ Inner Color นะคะ ทุกระดับความยาวเขาคิดอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้จะเป็นโปรประจำเดือนกันยานั่นเองนะคะ ส่วนร้าน Thepalettes เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกชม แล้วก็เพื่อนๆคนไหนอยากทำแบบไหนเนี่ยลองเข้าไปดูที่ไลน์ร้านได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เบบขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ